มันสงบ คำว่าสงบที่แท้จริงเป็นยังไงนะฮะ คนเราในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สงบที่สุดคือช่วงคนเราเคลิ้มหลับ ช่วงนั้นแหละฮะ ช่วงคนเราเคลิ้มจะหลับช่วงนั้นจะนิ่งที่สุดลองสังเกตดูนะฮะบางคนบอกว่าเถียงบอกว่าไม่จริงอ่ะช่วงก่อนจะหลับยังมีความคิดแต่ทำไมคุณหลับได้ มันจะมีวูบหนึ่ง วูบที่คนเราต่อให้คิดแทบตาย ร่างกายกับจิตสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะฮะเมื่อร่างกายมันพร้อมจะพักผ่อนตามระบบธรรมชาติมันอ่อนเพลียจิตมันจะเพลียตาม จิตมันก็จะหลับปุ๊บมันจะมีช่วงนั้นแหละฮะที่เราไม่คิดดังนั้นช่วงสงบที่แท้จริงก็คือถ้าจะทำสมาธิให้เร็วขึ้นวิธีของผมนะฮะผมใช้วิธีเปรียบเทียบความรู้สึก ถ้าเปรียบเทียบว่าอันนี้วิธีผม อันนี้อาจจะอีกวิธีหนึ่งวิธีต่างๆของสมาธิอาจจะเป็นพุทโธก็ได้กำหนดยุบหนอพองหนอกำหนดจิตอะไรก็ตามอันนี้คือวิธีนี้อันนี้คือวิธีของผมคือเทียบความรู้สึกเอาเลยว่าสงบเป็นยังไงท้ายสุดมาที่เดียวกันนะฮะคือสงบเหมือนกันของผมก็คือเทียบความรู้สึกเอาเลย ถ้ามันสงบมันก็พุ่งมาเลยโดยที่ผมไม่ต้องไปกำหนดอะไรนะฮะคือผมใช้วิธีนี้นะฮะเพราะมันอาจจะมันเป็นวิธีที่ติดมาจากชาติที่แล้วก็ได้มันอาจจะเลยทำให้ได้เร็วขึ้นนะฮะผมจะไม่กำหนดเลยสักอย่างคือถ้านิ่งมันจะเงียบไปเองเลยนะฮะมันก็จะพุ่งมาตรงนี้คือได้สมาธิไปเลยนะฮะซึ่งความรู้สึกช่วงเคลิ้มหลับเป็นช่วงที่คนเราไม่มีความคิดแล้วนะฮะแต่คนเราที่ทุกวันนี้หลับไปได้เพราะอะไรเพราะ สงบแต่สติหาย ใช่ไหมฮะทุกคนที่หลับไปได้ทุกวันเนี่ยสงบแต่ไม่มีสติ ดังนั้นสมาธิมาจากคำว่าสงบแล้วมีสติ เปลี่ยนแค่นิดเดียวคือความรู้สึกคล้ายช่วงใกล้หลับแล้วต้องมีสติใส่เข้ามาเพราะถ้าไม่มีสติไปเฝ้าพระอินทร์ได้ทันทีนะฮะ คือนั่งปุ๊บหลับไปเลยนะฮะ ดังนั้นสติเนี่ยสำคัญที่สุดสติคืออะไร สติหมายถึงการที่เรารู้ตัวของเราเอง รู้นะฮะรู้ตัวเรา ว่าอะไรเกิดขึ้นและรู้ว่านอกตัวเรามีอะไรเกิดขึ้น คนเราต้องมีสติอยู่สองที่ตลอดเพราะอะไรเพราะคนเราสังเกตดูมันเกี่ยวข้องแค่สองอย่างหนึ่งตัวเราสองรอบตัวเราแค่นั้นเองถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะมีตัวเราและรอบตัวเราผมยกตัวอย่างถ้าเอาผมเป็นตัวอย่างให้ดู ตัวผม แล้วรอบตัวผมมีอะไรบ้างขวด ดอกไม้ กาแฟ ไฟเปิดอยู่แอร์เปิดอยู่ คนนั่งฟังคนเดินออกห้อง เสียงห้องนู้น ภายนอกและตัวผม เวลาทำสมาธิสติต้องมีสองที่คือรู้ว่าตัวเราเกิดอะไรขึ้นบ้างเช่นผมนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าผมนั่งหลับตาสมาธิผมต้องรู้ว่า หนึ่งผมนั่งอยู่บนนี้ สองผมหายใจอยู่ สาม ข้างในผมอาจจะคิดนู่นคิดนี่แล้วแต่นะฮะอันนี้คืออย่างแรกต้องรู้ตัวเราละว่าอะไรเกิดขึ้นในตัวเราบ้างและต้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นรอบนอกตัวเราก็คือเช่นถ้าผมหลับตาอยู่ตรงนี้ผมจะรู้อะไรบ้างนะฮะลองยกตัวอย่าง หนึ่งหูต้องได้ยินอยู่แล้ว ทุกคนลองนิ่งๆนะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรเงี้ยนะฮะได้ยินแล้วนะฮะได้ยินไปละอันนี้คือหูได้ยินอยู่แล้วเรารู้แล้วว่ามีเสียงสอง อากาศ แอร์เริ่มหนาวใช่ไหมฮะสัมผัสสาม ไฟเปิด สี่คนไอ ห้าอาจจะมีเสียงคนหัวเราะเมื่อกี้สติภายนอกต้องรู้ละอะไรเกิดขึ้นบ้างในขณะที่สติภายในรู้ตัว ดังนั้นเวลาทำสมาธิง่ายๆเมื่อสงบแล้วต้องรู้ว่าภายในมีอะไรเกิดขึ้นรู้ตัวเราและภายนอกมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งการที่รู้ภายนอกทำหน้าที่แค่สติภายนอกนะฮะทำหน้าที่บอกให้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วจบแค่นั้น เพราะถ้าสมมติว่าผมได้ยินเสียงเสร็จปุ๊บ แล้วผมไปสนใจว่าคนคนนั้นพูดเรื่องอะไรคิดว่าจิตผมไปอยู่ไหนฮะ จิตผมไปร่วมสัมมนากับเขาแล้วนะฮะ หูได้ยินได้ตามหลักธรรมชาติ ถ้าหูไม่หนวกได้ยินอยู่แล้วแต่ได้ยินแล้วจบแค่นั้นอย่าไปสนใจ อากาศรู้ว่าเย็นเย็นแล้วก็จบแค่นั้นอย่าไปสนใจไฟรู้ว่าไฟเปิดรู้ว่าไฟเปิดจบแค่นั้นอย่าไปสนใจคือให้รู้แต่อย่าไปสนใจมัน เพราะถ้าสนใจแทนที่จิตจะอยู่ที่เราจิตไปอยู่ที่นู่นแล้วยกตัวอย่างถ้าผม นั่งอยู่ตรงนี้แล้วแอร์มันโดนตัวผมผมเย็นแล้วผมสนใจว่ามันกี่องศาผมอาจจะมุดไปอยู่ในท่อแอร์แล้วนะฮะ จิตไปอยู่นู่นแล้วหรือบางคนนั่งสมาธิที่บ้านกำลังนิ่งๆลูกเปิดทีวีเสียงดังมากคิดว่าจิตไปอยู่ไหนฮะ ไปนั่งดูทีวีกับลูกแล้วนะฮะ จิตออกไปแล้วนะฮะ ดังนั้นเช่นยกตัวอย่างถ้า นั่งอยู่ที่บ้านแล้วลูกเปิดทีวีหูได้ยินรู้ว่าทีวีเปิดแล้วจบ จิตจะอยู่กับตัวเราจิตจะไม่ไปที่นู่นหรือบางคนนั่งอยู่ที่บ้านมีคนขับรถผ่านเสียงดังหน้าบ้าน กำลังนิ่งๆถ้าสติ ภายนอกรู้เสร็จแล้วไปคิดตามมันนะฮะเราไปนั่งข้างคนขับแล้วนะฮะ ไปกับเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะกว่าจะกลับมานี่ก็อีกนานดังนั้นสติภายนอกรู้อะไรเกิดขึ้นแล้วจบไปเลยนะฮะอันนี้คือวิธีของผม ซึ่งถ้าจะพูดแล้วสมาธิเปรียบเทียบเหมือนอาหาร ที่ผมเปรียบเทียบเหมือนอาหารเพราะอะไรเพราะว่ามันมีหลากหลายชนิดแล้วแต่ละคนมีความชอบกินที่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างนะฮะสมมติผมให้ฝ่ามือของผมเป็นอาหารนิ้วของผมเป็นชนิดของอาหาร นะฮะ น้องชอบกินอาหารอะไรฮะ อะไรนะฮะ ต้มยำกุ้ง มันเป็นหนังไม่ใช่เหรอฮะ ต้มยำกุ้งนะฮะมีใครกินส้มตำหรือเปล่าฮะส้มตำก็เป็นหนังเหมือนกันนะฮะหนึ่งคนนี้ต้มยำกุ้งอาหารช้อยแรกนิ้วแรกผมเป็นต้มยำกุ้ง คุณน้าเสื้อชมพูฮะ หิวน้ำ อ๋อก๋วยเตี๋ยวน้ำผมว่าหิวน้ำนะฮะก๋วยเตี๋ยวน้ำ คนที่สองก๋วยเตี๋ยวน้ำคนที่สาม พี่ที่ใส่แว่นเสื้อลายแล้วกันฮะ ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะฮะลอกคนเมื่อกี้นะฮะ ลอกคนเมื่อกี้นะฮะ ผมถามท่านอาจารย์ดีกว่านะฮะท่านอาจารย์ชอบฉันอะไรฮะ ผักนะฮะครับผมท่านอาจารย์นึกในใจบอกว่าเป็นตักบาตรห้ามถามพระนะฮะฉันอะไรก็ได้นะฮะ เป็นผักนะฮะเพิ่มมาอีกช้อย ต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวน้ำผัก พี่เสื้อดำครับ น้ำพริกปลาทูนะฮะเริ่มแตกแขนงออกมาเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นมหกรรมอาหารนานาชาตินะฮะ เอาแค่นี้ต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวน้ำผักน้ำพริกปลาทูแต่ละคนกินแต่ละอย่างเนี่ยคือชนิดของอาหารแต่กินไปแล้วกลับมาอยู่จุดเดียวกันหมดคือเป็นอาหารแล้วกินแล้วอิ่ม ใครกินไม่อิ่มก็กินเยอะๆแค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวอิ่มเองนะฮะมันก็มาที่ฝ่ามือมันก็อิ่มถ้าผมเปรียบเทียบสมาธิ ฝ่ามือผมเป็นสมาธิหลักของสมาธิคือสงบแล้วมีสติแตกออกมาเป็นหนึ่งพุทโธมีใครเคยใช้วิธีพุทโธไหมฮะกำหนดพุทโธ มีใครเคยใช้วิธีกำหนดยุบหนอพองหนอไหมฮะ มี ส่วนมากจะยุบหรือพองมากกว่ากันนะฮะบางคนนั่งแล้วพองออกพองออกนะฮะ ยุบหนอพองหนอสามวิธีเพ่งกสิณเช่นมองเปลวไฟ มอง รูปพระพุทธรูปมองอะไรต่างๆมีไหมฮะ มีใครใช้วิธี กำหนดจิตว่าให้จิตอยู่ที่หน้าผากเลื่อนไปที่ลิ้นปี่ ออกมาจากลิ้นไก่ มีไหมฮะ ก็มีอยู่นะฮะ มีหลายวิธีมาก มีใครใช้วิธี กำหนดท่องว่าสัมมาอรหัง ผมคิดว่าก็น่าจะมีเพราะว่าแต่ละคนมีความรู้ ในการรับใช่ไหมฮะมากน้อยไม่เท่ากันแล้วแต่เอาจะเลือกแบบวิธีไหนนะฮะบางคนบอกว่าใช้วิธีแบบหายใจเข้าพุทหายใจออกโทแล้วทำไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไปบังคับมันมากเกินว่าหายใจเข้ามันต้องพุทนะออกต้องโทนะแต่พอทำไปทำมามันหายใจสลับกันเฮ้ยมันเข้าหรือออกมันพุทหรือโททำต่อไม่ได้ละเพราะเราไปฟิกมันมากเกินอันนี้แหละฮะคือหนึ่งข้อที่คนไม่ชอบทำสมาธิเพราะไปเข้าใจผิดว่า เข้าต้องพุท ผ่านไปผ่านมาทัก 2-3 พุทเอ๊ะอันนี้มันโทหรือพุท บางทีมันเป็นพฤหัสศุกร์ไปแล้วนะฮะก็ทำต่อไม่ได้ละ ซึ่งพุทโธอาจจะยากมายุบหนอพองหนอบ้างนั่งไปไอ้นี่มันยุบหรือมันพอง ตัวเองยังไม่รู้เลยว่ามันยุบหรือมันพองนะฮะ มันก็อาจจะยากอีกเพราะเราไปกำหนดแล้วเราไปบังคับให้เป็นตามคำพูดตามลมหายใจซึ่งวิธีนี้บางคนทำได้ บางคนทำไม่ได้